กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล ประจำวัน พุธ ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้วันพุธมีฟุตบอลทำการแข่งขัน เพียบ เช่นเคยนะครับ หลายลีก เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปแล้วก็รวมถึงฟุตบอล เอเชียนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วันนี้ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปสู่การวิเคราะห์และฟันธงกันเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่องบิลลี่บ้านผลบอล เร็วๆนี้เราก็จะมีช่องทางอื่นๆ ที่จะให้คุณได้ติดตามมากกว่า YouTube TikTok นะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวไปดูความเคลื่อนไหวกันก่อนเนาะก่อนจะไปฟันธงฟุตบอลกันครับ ความเคลื่อนไหวในส่วนมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมล่าสุดเมื่อวานนี้ไทยของเราได้ขึ้นมาเพิ่มมาอีกสามเหรียญเป็นตอนนี้มีห้าเหรียญทองแล้วนะครับ ส่วนเจ้าภาพจีนเนี่ยยังโกยไม่หยุดเลยนะครับล่าสุดเพิ่มเป็นสี่สิบเหรียญทองยี่สิบเอ็ดเหรียญเงินเก้าเหรียญทองแดงในขณะที่อันดับสองเกาหลีใต้ตามมาห่างแค่สิบเอ็ดทองสิบเอ็ดเงินและก็สิบห้าทองแดงนะครับอันดับสามเป็นญี่ปุ่น มีจริงๆต้องมีหกเนาะ อะไรเนี่ยมีห้าเหรียญทองหกเหรียญทองสิบสี่เหรียญเงินสี่เหรียญทองแดง ส่วนทีมชาติไทยได้เพิ่ม มาจาก e-sport แล้วก็มี รู้สึกจะเป็นวินเซิร์ฟนะครับที่ได้ในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว นี่อันนี้ไม่ล่าสุดนี่นะนะครับ เอเชียนเกม เนี่ยครับเขาได้จากวินเซิร์ฟนะครับ คว้าทองที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับพ่วงอีกหนึ่งเหรียญเงินด้วยนะครับเป็น เงินเหรียญแรกในเอเชียนเกมของเราเลย นะครับ รู้สึกว่าจะรอบกี่สิบปีแหละที่เราเองไม่เคยได้ เหรียญรางวัลจากวินเซิร์ฟโดยเฉพาะเหรียญทองเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารในส่วนของเอเชียนเกม ที่เรามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ อ่ะไปเริ่มกัน ที่ลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้ในฟุตบอลคาราบาวคัพกันเลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลคู่แรกประจำวันนี้นะครับ โดยคู่นี้ครับลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกสิบนัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับ แต่ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์นะอย่าลืมนะครับแล้วก็เวลาเล่นในแอนฟิลด์ทีไรเนี่ยไม่เคยแพ้ เลสเตอร์เลยนะครับและจะจบลงด้วยชนะเสมอมา ส่วน เลสเตอร์วันนี้ก็นะหลังจากที่ตกชั้นไปก็แผ่วไปบ้างครับผู้เล่นอาจจะไม่ได้ อ๋อโหดเท่ากับตอนอยู่พรีเมียร์ลีกแต่ว่าก็ถือว่าตอนนี้เขาก็อยู่เป็นทีมหัวหัว นะครับ แต่แชมเปี้ยนชิพรู้สึกตอนนี้จะอยู่อันดับหนึ่งของตารางเลยด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองเอานี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสถิติดีมากๆครับหกนัดหลังสุดชนะรวดเลยส่วนเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็เล่นได้ดีในการออกมาเป็นทีมเยือนนะครับแต่ว่า เป็นการเยือนทีมใน ลีกรองนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่ดูทรงแล้ววันนี้ตัวสำรองของลิเวอร์พูลก็น่าจะยังดีกว่าตัวหลักของทีมเยือนนะครับ วันนี้กดลิเวอร์พูลครับดูแล้วใสอย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ คู่ถัดไปครับไปที่เบรนท์ฟอร์ดพบอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า ครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ฟอร์มยังไม่ดีนะครับห้านัดหลังสุดกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเสมอสามเสมอสามแล้วก็แพ้สองนะครับสวนทางกับทางด้านอาร์เซนอลที่สิบนัดหลังสุดไม่มีคำว่าแพ้นะครับและวันนี้ก็น่าจะ เอาสำรองลงครึ่งทีมนะ แต่ยังไงอาร์เซนอลก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะครับเดี๋ยวไปดูสถิติสักนิดหนึ่งครับ เบรนท์ฟอร์ดตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับอาสิบสามนะครับของพรีเมียร์ลีกครับส่วนอาร์เซนอลเองอยู่ในอันดับที่ห้าครับ เอ้ยทำไมไวจัง เจออาร์เซนอล เนี่ยครับทัศนะต่างๆก็บอกว่าการความสนใจในเกมนี้นะครับ การเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดก็บุกมายันเสมอได้ที่นี่เหมือนกันส่วนในเกมนี้เจ้าบ้านฟอร์มกำลังตกนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอมานานแล้วนะครับเกมรุกก็ไม่อันตรายเหมือนเดิมตัวสำรองเองก็ทดแทนตัวจริงไม่ได้นะครับที่ทีมเยือนอาร์เซนอลเองเนี่ยผลงานกำลังดีนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาตัวหลักบาดเจ็บหลายคนเหมือนกัน ยังดีที่ปีนี้ขนาดทีมใหญ่ขึ้นมีตัวทดแทนกันได้มากกว่าเดิมนะครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสของผู้เล่นสำรองที่จะได้เอาลงไปโชว์ฝีเท้ากันหลายคนและเมื่อมองดูภาพรวมแล้วก็ยังเหนือกว่าเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่ดีนะครับทั้งเรื่องของขวัญกำลังใจคุณภาพนักเตะการเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยหวังผลจากการยิงประตูได้ดีกว่ามีโอกาสบุกมาเก็บชัยชนะได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงไปเลยครับอาร์เซนอลนอนมาครับ คู่ต่อไปครับไปกันที่เชลซีพบไบรตันครับ จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่ง เชลซีต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ แหมคู่นี้ให้เชลซีเจ้าบ้านต่อได้อย่างไรทั้งๆที่ฟอร์มเนี่ยไบรตันตอนนี้อยู่อันดับห้าของตารางพรีเมียร์ลีกในเชลซีเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบสี่เลยนะครับโต๊ะออกเรทมาแบบนี้โอ้โหใครนี่แทงรองไบรตันไปผมบอกเลยมีแต่รวยนะ ไปดูสถิติกันสักหน่อยมีไหมโดยผลงานเจอกันสิบนัดหลังสุดเนี่ยเชลอ่าไบรตันนะครับชนะไปสองเสมอห้าแพ้สามถือว่าสูสีกันนะครับเวลาเจอกันเชลซีเองเนี่ยฟอร์มการเล่นช่วงหลังไม่ดีครับสวนทางกับไบรตันที่เจ็ดนัดหลังสุดชนะไปถึงห้าการเล่นดีกว่าเจ้าบ้านหลายเท่าเลยนะครับมิโตมะนี่ฟิลทีมชาติญี่ปุ่นนี่ก็กำลังโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับเนี่ยครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเชลซีชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองครับส่วนไบรตันเองเนี่ยชนะสามเสมออ่าแล้วก็แพ้สองนะครับโดยความพร้อมก่อนเกมของเชลซีนะครับเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายนะครับทั้งคริสตอฟเอ็นคุนคูเวสลีย์โฟฟาน่านะครับโรมิโอลาเวียแล้วก็ลิสเจมที่จะยังลงสนามนัดนี้ไม่ได้นะครับส่วนในรายของเบอร์นัวบานิซิลนะครับยังคงต้องลุ้นความพร้อมนะครับถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยนะอย่างที่บอกไปนะหลายคนที่ดูช่องบิลลี่บ้านผลบอลมาผมเป็นเซียนเซียนอ่าบอลเอเชียนะครับบอลไทยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะหาข้อมูลมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้วิเคราะห์แล้วก็แชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันเราเหมือนเป็นเพื่อนกันนะช่องนี้ไม่ใช่ช่องที่แบบโหเอากูรูมาอะไรขนาดนั้นนะแต่เราเป็นช่องที่เป็นเพื่อนกันช่วยกันวิเคราะห์แบบจริงใจนะครับไม่ได้เอากูรูมาหลอกสุดท้ายก็เป็นคนของโต๊ะอะไรอย่างนั้นซึ่งผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับผมทำเพราะว่าผมมีความสุขผมอยากเป็นเพื่อนทุกคนนะครับก็ต้องขออภัยถ้าเกิดอ่านชื่อผิดถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด่าอะไรพูดคุยกันได้นะครับเต็มที่ครับไม่มีปัญหาครับส่วนยังต้องรอลุ้นความพร้อมก่อนเกมอย่างที่บอกไปนะครับรวมถึงจะไม่มีชื่อของทางด้านมาโลกุสโตที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมล่าสุดด้วยนะครับส่วนความพร้อมของไบรตันเนี่ยลูกทีมทางด้านของโรแบโตเดอแซบี้จะไม่มีชื่อของฮูริโอเอนซิโซนะครับที่เจ็บเข่าเช่นเดียวกับทางด้านยาคูบโมเดอร์นะครับรวมถึงยังต้องลุ้นความฟิตของเจมมินเนอร์กับปาสกาลกรอสว่าจะกลับมาฟิตฟอร์อ่าฟิตฟอร์มฟิตสมบูรณ์ไหมในเกมนี้นะครับส่วนมิโตโมมิโตมะอะไรพวกนี้ก็น่าจะลงนะเอ๊ะแต่ว่าที่เขาคาดการณ์ตรงนี้อาจจะไม่มีหรือว่าจะพักก็ไม่แน่นะครับต้องรอดูครับแต่ผมว่าอาจจะลงนะ อย่างที่เราบอกไปครับสิบนัดหลังสุดในไบรตันชนะได้สองเสมอห้าแพ้สามถือว่าจริงๆสูสีกันมากครับแต่ว่าฟอร์มเนี่ยตอนนี้อันดับเนี่ยในพรีเมียร์ลีกไบรตันอยู่ที่ห้านะเชลซีอยู่อันดับที่สิบสี่เพราะฉะนั้นดูยังไงฟอร์มไบรตันก็มาแรงกว่าแล้วการที่บุกมารอง ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันน่ารักน่าลุ้นจริงๆนะครับน่าทำให้เราน่าจะเป็นแบบมันน่าจะล้มโต๊ะกันนะพุ่งตรงอะนะเพราะฉะนั้นคู่นี้พลาดไม่ได้ครับยังไงก็ต้องกดไบรตันนะครับฟันธงครับไบรตันดันสามแต้มอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม โหเราไปกันไวมากอะวันนี้แป๊บเดียวถึงคู่ที่สี่แล้วเนาะดีครับคุณผู้ชมจะได้เอาเวลาไปดูเอเชียนเกมกันครับถ่ายทอดสดทั้งวันทั้งคืนครับช่วงนี้ ดูได้ที่ เอ เอส Play นะครับเขามี Channel ถึงสิบแปดช่องให้เราติดตามในสี่สิบชนิดกีฬานะครับสลับเปลี่ยนกันถ่ายทอดสดไปนะครับมีทั้งนักกีฬาไทยบ้างนักกีฬา ชาติอื่นๆบ้างครับก็ดูสนุกสนานกันไปใน เอ เอส นะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้ เอ เอส แล้วก็ไม่มีแอป เอ เอส Play เนี่ย ก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ ช่องฟรีทีวีนะดิจิตอลทีวีก็จะมีในส่วนของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็จะสลับปรับเปลี่ยนการถ่ายทอดสดหมุนเวียนกันไปนะครับในหลายๆช่องนะครับก็ลองเปิดเปิดหมุนหมุนช่องดูได้ครับ สนุกสนานกันไปครับเอเชียนเกม ยาวๆกันไปจนถึง วันที่เท่าไหร่เนี่ยเอเชียนเกมเออไหนๆก็พูดถึงแล้ว เอเชียนเกมครั้งนี้ ถึงวันที่แปดตุลาคมเลยนะครับพิธีปิดวันที่แปดนู่นเลยแต่ยังมีเวลาให้เราดูกันอีกโอ้เยอะนะสองสัปดาห์โดยประมาณนะครับ อ่าคู่ที่สี่ครับ อ่าเราไปดูกันที่ ฟุตบอลลาลิกาสเปนกันนะครับ อ่านี่เลยเรอัลมาดริด พบกับลาสพาลมาสมาดริดทีมอันดับที่สามครับจะพบกับลาสพาลมาสทีมท้ายตารางในอันดับที่สิบห้า มาดริดต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับคุณผู้ชม แข่งในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับคืนนี้ โดยทั้งสองทีมก็เจอกันทีไรเนี่ยมาดริดเนี่ยมักจะจบลงด้วยการชนะนะครับสิบนัดหลังสุดเรอัลมาดริดไม่มีแพ้ลาสพาลมาสเลยครับถือว่าดีมากส่วนทางทางลาสพาลมาสเองเนี่ย ที่หกนัดหลังสุดในการเป็นออกมาเป็นทีมเยือนเนี่ย แพ้รวดทุกนัดครับโอ้โหแล้ววันนี้จะเหลืออะไรมาเยือนมาดริด ผมว่าก็คงจะแพ้นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูสถิติ กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ จะได้ไม่ดูเป็นการแบบรีบฟันธงจนเกินไปเนาะ นี่ครับมาดูกันครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ มีชนะเซลตาบิโก้ หนึ่งศูนย์ ชนะเกตาเฟ่ สองหนึ่ง ชนะเรอัลโซเซดาด สองหนึ่ง ชนะ อูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็ นัดล่าสุดครับ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเพิ่งจะแพ้แอตเลติโกมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ในศึกลาลิกาสเปนนะครับ โดยความพร้อมของเรอัลมาดริดเนี่ย จะยังคงไม่มีทางด้านของทีโบกูตัวนะครับ แล้วก็ทางด้านของเอแด มิลิมิลิเตานะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเช่นเดียวกับรายล่าสุดอย่างทางด้านของดานี่กา กาบาคราวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสองแนวรุกอย่าง อาดากุแลแล้วก็ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยกลับมาลงซ้อมกับทีมได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็มีลุ้นที่จะกลับมามีชื่ออยู่บนวันน้ำสำรองในรายอาในเกมนี้ด้วยนะครับ ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเรอัลมาดริดครับว่าได้เปรียบทีมเยือนอย่างลาสพาลมาสเยอะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของลาสพาลมาสเองเนี่ย ชนะได้หนึ่งเองครับ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครับ มีแพ้บาเลนเซีย ศูนย์หนึ่ง เสมอเรอัลโซเซดา ศูนย์ศูนย์ แพ้คิโรนา ศูนย์หนึ่ง แพ้เซบีย่า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เพิ่งจะชนะกรานาดาได้ หนึ่งศูนย์ ในลาลิกาสเปนนะครับ โดยความพร้อมของลาสพาลมาสเนี่ยยังคงเต็มไปด้วยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของฟาบิโอ กอนซาเลส อัลเบโต โมเรโลนะครับ เบนิโต รามิเลส แล้วก็ซานโด รามิเลส นอกจากนี้เองกองหลังคนสำคัญในทางด้านมิก้ามาโลมาโมเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมนี้หลังจากที่ติดโทษแบน จากการโดนสองใบเหลืองในเกมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ การติดโทษแบนของทางด้านมิก้ามาโลเนี่ยคาดว่าจะเป็น ทางด้านของซาอูโกโก้นะครับที่จะลง ทำอ่าลงลงทำหน้าที่แทนนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเพื่อจับคู่กับทางด้านอเล็กซ์ ซัวเรส ส่วนแนวรุกยังคงนำมาโดยมูนิเอลอาอัลดาดีนะครับอดีตดาวรุ่งของบาซ่าเป็นกองหน้าตัวเป้าพร้อมขนาบข้างด้วยทางด้านของ เปคิโนและก็กัปตันทีมอย่างโจนาธานวิเอรา คนนี้นี่ต้องเป็นทีเด็ดของลาสพาลมาสเลยครับขาดเขาไปนี่เหมือนขาดใจใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วผลผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ต้องบอกเลยครับว่ามาดริด เอาชนะ ไปได้ถึงสามครับแล้วก็เสมอกันเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองมาดริดไม่แพ้เลยนะครับ คู่นี้ดูอย่างไรครับดูอย่างไรเนี่ยมาดริดก็โหดไปเยอะต่อให้ต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ผมว่าก็ยิงได้นะ สองศูนย์ เนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าลาสมาสเองอย่างที่บอกไปครับว่าออกมาเยือนหกนัดเนี่ยแพ้รวดเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูจากสถิติก็แล้วดูผู้เล่นก็แล้วไม่มีอะไรต้องคิดเยอะครับฟันธงไปเลยครับกดเรอัลมาดริดพิชิตชัยพิชิตเงินอย่างแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับไปกันที่ ฟุตบอลเอเชียนเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไทย ยู ยี่สิบสาม พบกับอิหร่าน ยู ยี่สิบสาม ครับเราไปดูความพร้อมกันสักนิดนึงครับ ว่าเราเองมีใครเจ็บมีอะไรไหมไปดูกันครับฟุตบอล at the Asian Game นี่ครับรอบรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเตะกันทั้งหมด กี่คู่เอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่เลยครับ เป็น จีนพบกาตาร์ครับพรุ่งนี้แล้วก็มีเกาหลีใต้พบกีร์กิสถาน อิหร่านพบไทยฮ่องกงพบปาเลสไตน์แล้วก็เกาหลีเหนือพบบาห์เรนครับ ไปดูความพร้อมกันหน่อยดีกว่าเนาะ อิหร่านอยู่ยี่สิบสาม โดยล่าสุดครับโค้ชหลาครับอิสระศรีทโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยเผยว่ารู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียดายนิดหน่อยครับที่ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเป็นอันดับสองของกลุ่มเราจะไปเจอกับเกาหลีเหนือครับก็ยังจะดูทรงแล้วง่ายกว่าอิหร่านครับเพราะว่า เวียดนามแพ้ เกาหลีเหนือมาแค่ หนึ่งศูนย์ เองแต่ว่า อืม อิหร่านเนี่ย ชนะเวียดนามได้ตั้ง สี่ศูนย์ นะผมว่าอย่างนั้นนี่ ศูนย์สี่ นะคือถ้าเกิดเราเจอเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ ได้มากกว่าเอาขออภัยครับไม่ใช่เวียดนามครับเป็นอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียแพ้เกาหลีเหนือสอง หนึ่งศูนย์ถ้าเกิดดูดูว่ามาตรฐานเราพอๆกับอินโดแล้วสมมติดูยี่สิบสามเนี่ยมันก็คาดการณ์ได้ครับว่า ว่า เกาหลีเหนือก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเวียดนามยูยี่สิบสามก็เกรดเดียวกับไทยยูยี่สิบสามเนี่ยแล้วดูครับดูเวียดนามโดนอิหร่านอัดไปครับ สี่ศูนย์ ครับ มันก็ทำให้เรามองได้ว่าอิหร่านน่าจะแข็งแกร่งกว่าพอสมควรครับไม่งั้นพวกเขาก็ไม่สามารถ เป็นแชมป์กลุ่มได้หรอกใช่ไหม ดูดิ ไม่แพ้ใครเลยนะครับอิหร่าน ที่สำคัญครับ ไม่เสียประตูให้ใครด้วยครับดูครับยิงได้เจ็ดเสียศูนย์แล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ไทยเราชนะหรือ หรือยิงได้ก็ตามเนี่ยต่อให้แพ้หรือเสมอหรืออะไรก็ตามเสมอในเวลาแล้วไปต่อโทษโทษอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นการเสียประตูครั้งแรกของอิหร่านทันทีนะครับ ก็เมื่อกี้บอกนะครับกลับไปที่โค้ชหลานนิดนึงโค้ชหลานก็บอกว่าเสียดายนะครับ แล้วก็แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการเข้ารอบแล้วก็ทำได้แล้วนะครับเรามีสิบเอ็ดตัวจริงที่ทำได้ดีแล้วค่อนข้างที่จำกัดนะแล้วก็อย่างที่อันนี้ผมพูดเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันว่าผู้เล่นสำรองทดแทนผู้เล่นตัวหลักไม่ได้เลย และแน่นอนครับว่ามีผลโดยตรงในรูปแบบแล้วก็รูปเกมในนัดหน้าด้วยคุณหลาบอกนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องไปฟื้นฟูสภาพร่างกายว่าใครเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ต้นสังกัดอย่างชลบุรี เอฟ ซี ก็ได้เรียกตัวบุคคอลี่เหลี่ยมดีแบ็คขวาสโม กลับไปสโมสรแล้วอ้าว ซึ่งฉลามชลก็เป็นทีมที่ปล่อยนักเตะเข้ามาร่วมเอเชียนเกมได้มากที่สุดแต่ตอนนี้กลับ กลับประเทศแล้ว เออก็ต้องดูนะครับว่าเราเองเหลือผู้เล่นกี่คนเองวะเนี่ย เหลือผู้เล่น สิบแปดคนดวลอิหร่านโอ้ยกลับไปหมดแล้ว เอาฟิลได้แค่สิบห้าคนโอ้โห อะไรเนี่ย เล่นบาดอ๋อไม่เพราะมีบาดเจ็บด้วยนะครับ พิทักษ์พิมพ์แป้ก็เจ็บแล้วนะครับกองหน้าตัวเป้าตัวเล็กๆมีความเร็วสูงนะครับ แล้วก็จะไม่พร้อมลงสนามในเกมกับอิหร่านแน่นอน ดูว่าพรุ่งนี้เราจะเอาใครลงเนี่ยธีรศักดิ์ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ไม่ได้เอามามีแค่ยศกรบูรพาคนเดียวนะครับโอ้โหแล้ว สภาพความฟิตความพร้อมอิหร่านเนี่ยเต็มร้อยเลยนะครับวันนี้อิหร่านเอง ต่อ หนึ่งจุดห้า เฮ้ยผมไม่ได้ขายชาตินะคุณผู้ชมแต่ถ้าเรามองในความเป็นนักลงทุนเนี่ย ผมว่าอิหร่านมาว่ะ อ่ะผมว่า สองศูนย์ อิหร่านทำได้ อ่ะ ใจนึงก็เชียร์ไทยครับแต่ว่าเงินก็ต้องใส่ไปครับอิหร่านฟันธงไปเลยครับอี อ่ะ <laughs> ปกติจะฟันธงไทยตลอดทุกคู่นะถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามเบลลี่บ้านผลบอลกันมานะครับแต่วันนี้ต้อง แหม่ต้องฝืนใจหน่อยนะครับ กดอิหร่านครับมีเงินไปล่องเรือสำราญอย่างแน่นอนครับฟันธงไปเลยครับคู่นี้อิหร่านครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับหากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมาคอมเมนต์สิ่งที่ถูกต้องให้ผมด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ดูจากเวลาแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ